สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ อย่าลืมลูกชายคนนี้ นายบุญถาวร พูดชัดแล้ว แม่แตงโมมีสิทธิ์เรียกค่าเสียหายในคดีแตงโมได้หรือไม่ ยังคงติดตามกันต่อเนื่องสำหรับเหตุการณ์การเสียชีวิตของดาราสาวแตงโมนิดา ถึงแม้จะผ่านมากว่า สาม เดือนแล้ว แต่ประชาชนยังเรียกร้องทวงคืนความยุติธรรมให้ตลอด ล่าสุดนายบุญถาวรโพสต์ถึงแม่แตงโม โพสต์ระบุข้อความเนื้อหาว่าคุณแม่แตงโมเป็นผู้สืบสันดานโดยตรง มีสิทธิ์ได้รับเงินค่าสินไหมทดแทน และค่าเสียหายตามกฎหมายอยู่แล้ว แม่เรียกเอาเงินแบบเต็มที่ไปเลย แม่เรียกได้เท่าไหร่ อย่าลืมคิดถึงลูกชายคนนี้ ชายบุญด้วยนะจ๊ะ ผมจะเอามาซื้อเพิ่ม สักตัวนะแม่ รักแม่ที่สุด เชื่อผม และได้โพสต์อีกว่า วันนี้ชายบุญส่งทุเรียนภูเขาไฟไปให้คุณแม่ ผมมีหลักฐานเด็ดขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากไทยนิวส์ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ